สวัสดีครับ ผมชุนพินัยธรรมนะครับ วันนี้จะมาอ่านพินัยธรรมนะครับ ฉบับปฐมฤกษ์นะครับ ให้ฟังนะครับ เพื่อเป็นการ สร้างกุศลนะครับ สักครู่นะครับ ครับ ด้านหนึ่งก็จะเป็น ลายมือหลวงปู่นะครับ ผมจะมาอ่านให้ฟังในหน้า 162 163 นะครับ เวลาเกิดทุกข์ไม่เคยพิจารณาว่าทุกข์นั้นเพราะเหตุใด อะไรหรือใครทำให้เกิดทุกข์ ทุกครั้งใดก็โทษแต่ผู้อื่น โทษแต่สิ่งอื่น ไม่เคยโทษตัวเอง ว่าที่ทุกข์นั้น เกิดเพราะกิเลสตัณหาของตนเอง ที่ทำให้เกิดทุกข์ อย่างนี้เรียกว่าจิตใจมันมืดบอด มืดสนิท บอดสนิท ไม่รู้ว่าทุกข์นั้นเกิดเพราะตัวเอง เกิดเพราะกิเลสของตัวเอง เพราะมันไม่รู้จักพอ มันอยากได้ อยากมี อยากพอกพูน จนไม่เห็นถูก ไม่เห็นผิด อย่างนี้ก็ทุกข์อยู่ร่ำไป พระสังวรวิมลเถรนะครับ หน้า166 167 นะครับ เราได้บวชอยู่ในบวรพุทธศาสนา หรือเรียกว่านักบวช ถือว่าเป็นผู้มีโอกาส มีโอกาสอะไร ก็คือมีโอกาสที่จะทำความดี มีโอกาสที่จะได้เข้าถึงพระรัตนตรัย เป็นภิกษุถือว่าได้เข้าถึงสถานะอันประเสริฐ แล้วเราจะปล่อยโอกาส หรือทำลายโอกาส อันประเสริฐนี้ได้อย่างไร จงใช้ปัญญาตรึกตรองและคิดเอาเถิด พระสังวรเถรนะครับ หน้า 168 169 นะครับ แค่พิธีกรรมนั้นสะเดาะเคราะห์กันไม่ได้ ที่ผ่านมารู้ตัวว่าระลึกได้ว่า เราทำกรรมทำบาปก็ต้องเลิกเสีย เลิกทำเสียทำบาป หมั่นมารักษาศีล เจริญภาวนา ทำตาความดี อย่างนี้เรียกว่าเริ่มสะเดาะ คือสะเดาะสลัด ความเคยชินในการทำชั่ว ทำบาปนี้เสีย หันมาประกอบแต่ คุณธรรมความดี อย่างนี้เรียกว่ามาถูกทาง จำไว้ ไม่มีพิธีใดๆ สะเดาะเคราะห์กรรมได้ และใครก็สะเดาะให้เราไม่ได้ ดีชั่วอยู่ที่ตัวเราเท่านั้น อนุโมทนาสาธุนะครับ หน้า170 171 นะครับ สวดมนต์ไหว้พระต้องตั้งใจ ปากกับใจต้องตรงกัน ปากสวดไป ใจไปอื่น อย่างนี้เรียกว่าสักแต่ว่าสวด คือสวดส่งเดช สวดให้จบๆไป เรียกว่าสวดเสียเวลา เสียประโยชน์ ก่อนสวดมนต์ต้องสำรวมกาย วาจาใจให้เรียบร้อย สงบ ต้องตั้งใจ ต้องน้อมใจ ระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย บทสวดมนต์เป็นของดีเลิศ ของประเสริฐและศักดิ์สิทธิ์ ไม่ควรสวดโดยไม่ตั้งใจ ไม่เคารพ จำไว้ สวดมนต์ต้องตั้งใจ อีกหนึ่งบทนะครับ หน้า174 175 นะครับ ที่ว่าทำบุญด้วยปัจจัยมากๆแล้วได้ไปสวรรค์ สวรรค์อะไร อย่างนี้คนจนก็ต้องตกนรกหมกไหม้กันทั้งหมด สอนกันผิดๆทั้งนั้น พระสังวิมลเถรนะครับ อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ร่วมฟังธรรมในเช้าวันนี้ทุกๆท่านนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลงใน YouTube และ Facebook นะครับ รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามได้นะครับ เพื่อเป็นการเผยแพร่ธรรมะหลวงปู่ สาธุครับ สวัสดีครับ